เจอปอบที่สุรินทร์ สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะเล่านี้เราต้องขอเล่าย้อนไป ถึงช่วงที่มีการเก็บข้อมูลผู้มีรายได้น้อย โดยเขาให้นักศึกษาและเจ้าหน้าที่รัฐ ลงไปเก็บข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลผู้มีรายได้น้อย เพื่อทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เราและเพื่อนในหน่วยงานได้รับผิดชอบเขตนอกเมือง จังหวัดแถวอีสานใต้ โดยความที่อาชีพเราทำงานในหน่วยงานรัฐ จะไปเก็บข้อมูลในช่วงที่ทำงานไม่ได้ ต้องไปหลังเลิกงาน เราเก็บข้อมูลมาเกือบครบทุกคนแล้ว เหลืออยู่ตกค้างไม่กี่คน ครั้งนี้ต้องเดินทางไปเก็บข้อมูลคนเดียว เพราะเพื่อนป่วย โดยหมู่บ้านสุดท้ายที่เหลืออยู่ไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำเท่าไหร่นัก บ้านแต่ละหลังค่อนข้างห่างกัน แยกกันเป็นคุ้มๆขนาดเล็ก แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นคือสภาพถนนที่เป็นดิน เรามาถึงบ้านหลังท้ายสุดของคุ้มแล้ว เวลาตอนนั้นจำได้คร่าวๆ น่าจะหกโมงเย็น ก่อนจะถึงบ้านหลังนั้น เราต้องขับรถไปบนถนนดินเล็กๆ พอให้รถเก๋งคันเล็กๆผ่านได้คันเดียว ตอนไปเราได้สังเกตเห็นซ้ายมือเป็นร้านขายโลงศพ หน้าบ้านปกคลุมไปด้วยต้นมะม่วงใหญ่ บ้านดูน่ากลัวมาก ไฟหน้าบ้านก็ไม่เปิด ตอนนั้นเราก็คิดแล้วว่าจะถามบ้านที่เราไปสำรวจข้อมูลว่ามีทางที่จะไม่ผ่านบ้านหลังนี้ไหม เราคิดว่ากว่าจะเขียนข้อมูลเสร็จก็น่าจะทุ่มกว่าๆ แต่พอเราขับรถไปถึงสุดซอยที่เลี้ยวมา เราพบเพียงกระท่อมหลังเล็กๆ ไม่ใช่บ้านคน เราได้โทรถามผู้ใหญ่บ้าน ท่านได้แจ้งว่าบ้านที่ขายโลงนั้นแหละ คือบ้านที่เราตามหา ผู้ใหญ่สื่อสารและเราฟังที่ผู้ใหญ่พูดเรื่องทางไม่เข้าใจ ช่วงนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก เราก็กว่าจะกลับรถและขับรถออกมาได้ ถนนก็เป็นดิน เจอฝนก็เละ ตอนนั้นเรารีบเหยียบสุดกำลัง ผีก็กลัว รถก็กลัวติด พอเรามาถึงบ้านขายโลงศพ เราจอดรถแต่ยังไม่ดับเครื่อง คิดว่าจะลงดีไหม บ้านมืดมาก แต่เราก็เหลือบไปเห็นลุงแก่ๆ แกเดินออกมาจากบ้าน สงสัยแกคิดว่าเราหลงทาง เราจึงบอกแกว่าเรามาสำรวจข้อมูลของคนชื่อนี้ชื่อนี้ที่สมัครผู้มีรายได้น้อยไป ลุงแกก็ยิ้มและชวนไปนั่งในบ้าน ตอนนั้นเราคิดว่าผีหลอกกูหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็นะ หน้าที่เจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องทำไป เราไปนั่งสอบถามข้อมูลลุงแก ในบ้านลุงบรรยากาศวังเวงยังไงชอบกล ทั้งโลงเย็นโลงศพ ลุงแกเล่าว่าชาวบ้านไม่ค่อยชอบใจที่ลุงกับลูกขายโลง เลยให้ออกมาอยู่นอกหมู่บ้าน เราก็ใจหนึ่งอยากสำรวจให้แล้วเสร็จ แต่ลุงแกก็หาบัตรประชาชนไม่เจอสักที ดูนาฬิกาก็เกือบสองทุ่มแล้ว ฝนก็ตกหนัก ทางออกจากคุ้มนี้ก็เป็นทางดินอีก ระหว่างที่เรานั่งรอลุงก็มักจะได้ยินเสียงแปลกๆ เช่นเสียงของตก เสียงดังมากจากในโรงเย็น แต่ก็พยายามข่มใจไว้ ต่อมากรอกข้อมูลได้ไม่นาน ลูกชายลุงก็กลับมาพร้อมขวดเหล้าขาว เราได้ยินลุงสนทนากับลูกว่า โรงเย็นไม่ทำงาน ศพขึ้นอืดน้ำเหลืองเต็มโรงเย็นเลย รีบล้างเหล้าขาว จะได้เรียกช่างมาซ่อม พร้อมหันมาบอกเราว่าไม่ต้องตกใจนะ โลงที่ว่าอยู่ข้างบ้านตรงโน้น ตอนนั้นก็โล่งใจไปหนึ่งเปลาะ พอเราสำรวจข้อมูลเสร็จมันก็ดึกแล้ว ลุงเลยบอกว่าจะให้ลูกชายขับรถนำทางไปส่ง ลูกชายลุงแกก็ถามว่าบ้านเราอยู่ไหน เราก็ตอบไป ลุงแกเดินมาห้าม บอกไม่ต้องพูดต่อแล้วเรื่องที่อยู่น่ะ แล้วให้ลูกชายแกไปส่งถึงถนนตรงอ่างเก็บน้ำ จากนั้นลุงแกก็ห้ามว่าเดินไปอย่างเดียว อย่าหันหลังกลับมานะ ให้เดินไปเงียบๆ ได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามทักห้ามหัน มันดึกแล้ว เราต้องขับรถกลับบ้านอีก เราตอนนั้นคิดในใจไม่น่าพูดเรื่องที่อยู่กับลูกลุงแกเลย ผีอย่าตามกูมานะ อย่าตามกูมา พอเราขับรถจะถึงเข้าตัวหมู่บ้าน ตอนขามาเราเลือกมาทางดีแต่อ้อมไกล แต่ตอนนี้ลูกลุงแกพาเรามาทางลัด ข้างทางฝั่งซ้ายเป็นป่า ขวามือเป็นวัด โดยลูกลุงขับมอเตอร์ไซค์นำหน้า ตลอดทางที่ขับรถมาเรารู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติอยู่หลังรถ เหมือนมีเงาผลุบผลุบโผล่โผล่อยู่ท้ายรถ ตอนนั้นเราคิดว่าคงกลัวไปเอง พอเราขับรถถึงทางไปอ่างเก็บน้ำ ตอนนั้นก็ดึกแล้ว ประกอบกับง่วงมาก ที่พักเราอยู่หลังอ่างเก็บน้ำ แต่ที่ที่เราไปสำรวจอยู่ฝั่งหน้าอ่างเก็บน้ำ เราเลยเลือกเดินทางโดยทางลัด ซึ่งขวามือจะมีบ้านร้าง เราก็ขับมาเรื่อยๆ จนพบกับทางโค้งและความผิดปกติก็เกิดขึ้น เราเห็นผู้หญิงอยู่ข้างทาง ยืนหลังต้นไม้ รู้เลยว่าผีแน่ๆ ตอนนั้นเหยียบมิดไม่เลย พอเรากำลังจะเลี้ยวเข้าถนนเลียบคลองระบายน้ำ เราก็เจอกับอีผีตัวเดิมอีก แต่ที่น่าแปลกคือ มันไปยืนอยู่ตรงซุ้มขายของที่ร้างข้างทาง ตอนนั้นคิดในใจว่าอีผีมาจองเวรอะไรกับกูนักหนา สติเราก็ไม่ครบ ตอนนั้นคิดถึงแต่พระพุทธรูปองค์โตที่สร้างอยู่ในมหาลัยแห่งหนึ่ง เราก็รีบขับรถ แต่ลืมคิดไปกว่าจะถึงทางมันเปลี่ยวมาก แต่ไม่รู้ทำไมระหว่างขับรถบนถนนเส้นนั้น เส้นเลียบอ่าง ที่เขาว่าผีเฮี้ยนนักหนา แต่เรากลับรู้สึกอุ่นใจแบบอบอุ่น ไม่ได้รู้สึกเย็นเหมือนตลอดทางที่ผ่านมา สงสัยผีมันก็คงมีอาณาเขตของมันละมั้ง และก็ไม่รู้ว่าวันนี้วันอะไรจะเข้าหลังมหาลัย ยามก็ดันล็อกประตูอีก จึงต้องขับรถเลียบคลองเพื่อไปข้างหน้าในใจหวังว่า อีผีนั้นคงไม่มานั่งบนหลักกิโลติดถนนนะ เราซิ่งเต็มที่เจอทางโค้งซ้ายมือมีศาล เราเลยชะลอรถ แต่เราพบเด็กผู้หญิงสองคน น่าจะเรียนมหาลัย น้องเขาโบกรถ ขอความช่วยเหลือ ตอนนั้นใจก็ไม่อยากจอด แต่สุดท้ายก็ต้องจอด น้องเขารถล้มหัวแตก เลือดไหลเยอะมาก น้องเลยขอให้เราช่วยไปตามเพื่อนที่อยู่ในร้านอาหารหน้ามหาลัย เราเลือกที่จะโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าก่อน ดูจากสภาพแล้วไม่น่าไหว จากนั้นเลยให้คนรู้จักไปบอกเพื่อนน้องที่ร้านอาหารมาดูอาการน้อง ตอนนี้จากผู้ประสบภัยจากอีผี เลยกลายเป็นคนช่วยเหลือผู้ประสบภัย และถ้าเราไม่ขับมาทางนั้น ไม่รู้ว่าน้องเขาจะเป็นไงบ้าง เพราะทางเส้นนั้นช่วงดึกๆนานๆทีจะมีรถผ่านสักคัน อีผีเวรนั่นต้องบาปมากแน่ๆ หลังจากจัดการช่วยน้องแล้ว เราก็เดินทางกลับบ้านพักผ่อน ตอนตีสามกว่าๆ เราก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเสียงหมาในหมู่บ้านหอนรับกันมาตั้งแต่ปากซอย ซึ่งปกติไม่บ่อยนักที่หมาจะหอน เราก็ได้แต่ภาวนากับเจ้าที่เจ้าทางว่า อย่าให้อีผีนั้นเข้ามาหาเราได้นะ คืนนั้นเราไม่ได้นอนทั้งคืนเลย ได้ยินเสียงเหมือนคนเขย่ารั้ว พอตื่นเช้ามาเพื่อนบ้านบอกว่าสามีกลับมาจากทำงาน เห็นมีใครที่ไหนไม่รู้มายืนเกาะรั้วแลบลิ้น ปลิ้นตาอยู่หน้าบ้านเรา วันนั้นเราลางานเลย แล้ววางแผนจะนิมนต์พระมารดน้ำมนต์และทำบุญบ้าน แต่วันนั้นดันเป็นวันสวยอะไรไม่รู้ พระไม่ว่างสักวัด มีคิวว่างแต่ตอนหลังเที่ยง พระท่านก็ไม่ทำพิธีให้ เพราะท่านเชื่อว่าทำตอนเช้าชีวิตจะได้เจริญและสว่างไปข้างหน้า คืนนั้นเราเลยต้องไปนอนกับเพื่อนคู่หูที่เราไปสำรวจด้วยกันนั้นแหละ ส่วนเพื่อนเราคนนี้ก็ป่วยไม่หายสักที ซีดผอมไปหมด ตกดึกมาช่วงสี่ทุ่ม เราได้ยินเพื่อนเราหายใจดังมาก เหมือนเสียงหมู เราเลยปลุกเพื่อนแล้วถามว่าไปโรงพยาบาลไหม แต่เพื่อนเราบอกว่าไม่เป็นไรแค่นอนละเมอพูดภาษาเขมร ซึ่งเพื่อนเราเป็นคนภาคกลาง พร้อมกับฝันว่ามีผู้หญิงวัยกลางคนมาจับหัวเข่าลูบตรงหัวเข่า ตอนนั้นเรารีบโทรหาพี่ที่สำนักงานผู้ชายให้มาหาเราที่ห้องพักเลย ความเชื่อบ้านเราคือถ้าป่วยห้ามให้ใครจับเข่า เพราะเขาว่าผีปอบมันหาทางเข้าสิงร่าง ผ่านไปไม่กี่นาที พี่พี่ผู้ชายก็มาถึง เราเลยบอกว่าพาเพื่อนไปหาหลวงปู่ที่วัดตอนนี้เลย ระหว่างเดินทางเพื่อนเราเริ่มอาการแย่ เริ่มพูดจาไม่รู้เรื่อง เริ่มโวยวาย พอไปถึงวัดช่วงดึก พระอาจารย์ท่านกำลังจะจำวัด ผู้ชายต่างฉุดกระชากจะพาเพื่อนเราเข้าไปหาพระอาจารย์ แต่สู้แรงเพื่อนเราไม่ได้เลย พอพระอาจารย์มาถึงท่านก็สนทนากับปอบตัวนี้ เป็นภาษาเขมร เราก็แปลไม่ออก แต่ลูกศิษย์ท่านแปลให้ฟังว่ามันมากับเราตั้งแต่ป่าหน้าวัด ตอนเราเดินทางกลับจากสำรวจข้อมูลมันรอจะกินเราแต่กินไม่ได้ เพราะมันสู้ผีโรงต้นตระกูลเราไม่ได้ ซึ่งเราเป็นมอญนับถือผีโรง มันเลยรอช่วงเราอ่อนแอพอดีกับเราเดินทางออกมาจากบ้าน มันเลยตามเรามา และมาเจอเพื่อนเราก็เลยจะกินเพื่อนเราแทน มันบอกว่ามันจะกลับไปเรียกเพื่อนมันที่อยู่ป่าหน้าวัด มากินเพื่อนเราให้ตายเลย แต่ผ่านไปไม่นาน เสียงมันก็โหยหวน พระอาจารย์ท่านบอกว่าจับมันขังแล้วเรียบร้อย พรุ่งนี้จะให้ลูกศิษย์เอามันไปถ่วงน้ำ ส่วนเราก็ไม่ต้องกังวลหรอก ไม่ผ่านตรงนั้นก็พอ ถ้าไม่มีอะไรไปชักนำมันมา มันก็ไม่มีปัญญามาหรอก ตอนแรกเราก็คิดว่า มันตามเรามาตั้งแต่บ้านลุงขายโลง ค่ะ และที่เราเล่าจบลงไปทั้งหมดนั้น ก็ขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงที่เราได้ประสบพบเจอมา แต่ใครได้ฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่นั้น ก็คงจะขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่าน เราแค่อยากมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเข้าไปพัวพันกับเรื่องพูดผี ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณค่ะ